ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมวดเฟือนเดอร์นะครับ ค่ำคืนวันนี้ก็ถ่ายคลิปนะครับ อันนี้ก็เป็นนะครับดิกกี้นะครับก็ ตอนนี้ก็นอนนะครับกำลังนอน อันนี้ดิกกี้นี่ก็จะมีเพื่อนอยู่ห้าตัวนะครับ ตอนนี้เหลืออยู่สองนะครับตัวนี้ สำหรับหลังอ่านนะก็กลับบ้านไปแล้วนะครับ เหลือแต่ดิกกี้กับอะไรนอนะครับ ดิกกี้กับ นะครับบุญหลงนะครับอันนี้บุญหลงนะครับบุญหลงนี่นะครับบุญหลง นี่นะครับ อันนี้บุญหลงนะครับบุญหลง นะครับก็จะเป็นเพื่อนเล่นของนิกกี้นะครับบุญหลง นี่ บุญหลงแล้วก็ ต่อมาก็จะเป็นบุญรอดนะครับบุญรอด นะครับบุญรอด นี่นะครับบุญรอดนะครับ นี่บุญรอดนะครับ บุญรอดนี่ก็จะมาอยู่ด้วยแต่แรกๆนะครับ แต่เรามาอยู่แรกๆมาอยู่ครั้งแรกนะครับมาอยู่ นาลุงพลป้าแตนนะครับ นี่ก็เป็นบุญรอดนะครับ สหายของดิกกี้นะครับ เดี๋ยวนี้เหลือสองตัว สำหรับ สหายหลังอานนะไม่อยู่นะครับวันนี้ไม่อยู่ นี่นะครับ นะครับอันนี้ก็เหลือแต่ บุญหลงนะครับบุญหลงเขาจะเล่นกันนะครับเขาจะเล่นหยอกกัน อันนี้จะเป็นดิกกี้กับ บุญหลงนะครับบุญหลง บุญหลงเป็นสุนัขตัวผู้นะครับ บุญรอดนี่ก็จะเป็นสุนัขตัวเมีย นะครับอันนี้ก็กำลังเล่นกัน นะครับกำลังเล่นหยอกกัน อันนี้สุนัขเล่นหยอกกันนะครับเพื่อนกัน ก็จะมีเพื่อนเหลืออยู่ สองตัวนะครับตอนนี้รวมทั้งดิ้กกี้ก็เป็นสามนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสุนัขตัวเมียนะครับสุนัขตัวตัว ตัวผู้นะครับ สำหรับบุญหลง อันนี้ก็หยอกล้อกันนะครับ ที่หยอกเล่นกันอยู่นี่ก็จะเป็น บุญหลงนะครับกับ ดิกกี้นะครับดิกกี้ ส่วน บุญรอดนี่ก็จะนอนแล้วนะครับนอน อันนี้นะครับก็จะนอน นี่ ก็จะนอนแล้วนะครับ ส่วนบุญรอดนี่ก็จะนอน ก็จะนอนเฝ้าบ้านอยู่ตรงนี้ ตอนกลางคืน เวลาเรานอนนี่ก็จะ นอนเฝ้าอยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้ก็ บุญรอดนะครับก็จะเป็นสหายดิกกี้นะครับ เป็นตัวเมียนะครับตัวเมียอันนี้ชื่อบุญรอดนะครับ ส่วนสหายตัวผู้แล้วก็จะเป็น นะครับสหายตัวผู้นี่ก็จะเป็น บุญหลงนะครับบุญหลง ก็จะเป็นบุญหลงนะครับ ก็จะเป็นบุญหลงนะครับ ตัวดำๆที่เล่นอยู่กับดิกกี้นี่จะเป็นบุญหลงนะครับเป็นเพื่อน เป็นสาย ดิกกี้นะครับ ส่วนสายอีกตัวหนึ่งก็หลังอานนั่นก็จะไปเที่ยวแล้วนะครับกลับบ้านนะครับพรุ่งนี้เช้าก็คงจะมา เดี๋ยวเราจะเอาให้ดูนะครับพรุ่งนี้ อันนี้ก็ อันนี้บุญรอดนะครับ นอนแล้วนะครับนอนแล้วเหนื่อยสงสัยเหนื่อย นะครับ เหนื่อย เหนื่อยเพราะว่าไปเที่ยว ครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ นะครับก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดติดตามนะครับช่อง นะครับหมวดฟุนเดอร์นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ